สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับผู้สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่พอล สโคลกูรูหนังชื่อดังออกมาคาดการณ์ถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนที่จะบุกเยือนเชลซีในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ พอล สโคลกูรูหนังชื่อดังนะครับได้ออกมาคาดการณ์สถานการณ์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การนำทีมของโซชา ก่อนที่จะบุกเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ทางด้านโทมัสทูเคิลเทรนเนอร์ชาวเยอรมัน ในเกมลีกวันที่ 8 กุมภาพันธ์เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย เป็นที่เข้าใจกันว่าเจ้าถิ่นสิงโตน้ำเงินครามเชลซีรั้งอันดับที่ 5 ของตาราง สะสมแต้มไปแล้วทั้งหมด 43 คะแนน จากการลงสนามทั้งหมด 25 นัด เกมล่าสุดนะครับเป็นการบุกเจ้านักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตัน1-1 ขณะที่ทีมเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่ 2 มี 49 คะแนน จากการลงสนามทั้งหมด 25 นัด นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด3-1 พอล สโคลได้ออกมากล่าวว่า ผมคิดว่าพวกเขาไม่ต้องกังวลมากขนาดนั้นในเกมต่อไปที่บุกเยือนเชลซี ผมคิดว่าพวกเขาน่าจะรับผลการแข่งขันที่ดีนะ เมื่อยกสถิติในการเป็นทีมเยือนของโซชา และชี้ชัดว่าพวกเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆ เกมเดียวที่ผมอยากให้พวกเขาโฟกัสในช่วงนี้คือ เกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดต่อไป เพราะทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็นำห่างทีมรองจ่าฝูงไปถึง 10 คะแนน เมื่อลงเล่น 25 นัดเท่ากัน สำหรับข่าวต่อไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นข่าวแสดงความสนใจกับนิโคลัส มิเลนโควิชเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซอร์เบียวัย 23 ปีต้นสังกัดของฟลอเรนติน่าตามรายงานของสปอร์ตวิสเน็ต มิเลนโควิชนะครับกลายเป็นแข้งเนื้อหอมในตลาดการซื้อขายนักเตะ เจ้าตัวกลายเป็นคีย์แมนให้กับพลพรรคม่วงมหากาพย์โดยสัญญาฉบับปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ปี 2022 นี้ โดยเจ้าตัวนะครับมีการแสดงท่าทีไม่ต้องการที่จะขยายสัญญาดังกล่าวไปแต่อย่างใด รายงานมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นประเด็นกับแข้งรายนี้ตลอด 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีคาดการณ์ว่าปีศาจแดงเนี้ยกำลังค้นหาคู่หูเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ที่คู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์แทนที่วิกตอร์ ลินเดเลิฟและก็เอริกเบยี่รวมถึงฟิลโจนในขณะที่พลพรรคหงแดงเนี่ยต้องการเซนเตอร์แบ็กอายุน้อยเพื่อเป็นกำลังเสริม เมื่อแข้งตัวหลักอย่างเวอร์กิล ฟานไดส์โจโกเมสแล้วก็โจเอลมาติฟเนี่ยได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาวในฤดูกาลนี้ สำหรับข่าวต่อไป ปีเตอร์เคราดอดีตกองหน้าของหงแดงนะครับแนะนำให้ปีศาจแดงเนี่ยต้องใช้ลินการ์ดตัวรุกสารพัดประโยชน์เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอซื้อดิเคนไรส์กองกลางทีมชาติอังกฤษของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเสริมทัพ ลินการ์ดกลายเป็นส่วนเกินของปีศาจแดงภายใต้การคุมทัพของโซชาและเขาถูกปล่อยตัวให้ยืมโดยเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับยืมตัวไปใช้งานตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาจนจบฤดูกาลนี้ซึ่งเจ้าตัวนะครับสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจซัดไปทั้งหมด3ประตูจากการเล่นทั้งหมด4นัดพาขุนค้อนรั้งอันดับที่4ของตารางพรีเมียร์ลีกซึ่งล่าสุดนะครับเคราดมีการแสดงความคิดเห็นว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรใช้โอกาสนี้ในการส่งลินการ์ดเป็นส่วนหนึ่งในการคว้าดิแคนไรส์มาร่วมทัพ เคราดกล่าวว่าผมชอบดิแคนไรส์มากๆผมมีเพื่อน 2-3 คนที่เป็นแฟนบอลของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและพวกเขาต้องการให้สโมสรทุ่มเงินค่าเหนื่อยมากที่สุดในทีมให้เป็นกัปตันทีมและมีการทำทุกวิธีทางเพื่อให้เขาอยู่ในที่นี้อีก15 ปีเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและสามารถเล่นให้กับทีมใดก็ได้ดีลที่ใช้เงินบวกกับนักเตะน่าจะเป็นสมเหตุสมผลสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลินการ์ดน่าจำเป็นต้องย้ายออกเพราะเวลาที่เขาอยู่ที่แมนยูนั้นจบลงแล้วและไรเอ็มเป็นนักเตะที่แบบที่แมนยูต้องการเพิ่มเข้ามาเวสต์แฮมจะยอมดีลนี้เกิดขึ้นหรือไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเราต้องมาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับข่าวต่อไป ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานของแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ได้ออกมาแนะให้เจสซี่ลินการ์ดเนี่ยอนาคตเส้นทางการค้าแข้งของเจ้าตัวนั้นหลังจากที่เจ้าตัวมีการสร้างผลงานได้อย่างประทับใจที่เวสต์แฮมยูไนเต็ด ดาวเตะวัย8ปีรายนี้นะครับถูกปล่อยตัวชั่วคราวให้กับขุนค้อนในตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยไม่สามารถแย่งเบียดตำแหน่งในทัพเรดเดวิลภายใต้การคุมทีมของโซชาได้โดยริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับได้กล่าวว่าผมเคยพูดถึงประเด็นนี้มาก่อนแล้วคิดว่าเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยควรจะปิดฉากเส้นทางการค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมแต่อย่างใดเขาไม่ได้มีส่วนร่วมมานานแล้วนี่คือสิ่งที่ริโอ เฟอร์ดินานด์ได้กล่าวนะครับ ตอนนี้คุณได้เห็นรอยยิ้มของเขาวิธีการที่ลินการ์ดแสดงให้เห็นถึงการเล่นฟุตบอลความมั่นใจของเจ้าตัวดูจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งเขามีประกายในแววตาเราไม่เห็นมาแล้วเป็นระยะเวลา2ปีที่ผ่านมาผมจินตนาการไม่ออกว่าเขาจะกลับมาถูกจำกัดการเล่นอีกครั้งในการสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ได้อย่างไรลินการ์ดปรับตัวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ทันทีซึ่งผมไม่สามารถเห็นได้ว่าทำไมจึงจะอยากกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีก เขาจะเป็นตัวเลือกที่2ต่อจากบรูโน่ เฟร์นันเดสในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือตัวเลือกจากใครก็ตามที่เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าหรือตัวรุกที่ริมเส้น ผมไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีพอเขากำลังอธิบายถึงความเป็นไปได้ในการจัดการผู้เล่นเพราะฉะนั้นเนี่ย หากผมต้องการอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าวผมจะคงต้องบอกลาทีม